สูตรปุ๋ยชุดทำใบจัดเต็ม ใช้สำหรับฉีดใบกิ่งและลำต้นของต้นทุเรียน สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมานะครับ แนะนำนะครับ หรือบอกเกี่ยวกับสูตรปุ๋ยนะครับ ที่ใช้กับต้นทุเรียนเล็กทุเรียนปลูกใหม่หรือแม้แต่ทุเรียนโตนะครับ ผมจะเรียกสูตรนี้ว่าชุดทำใบนะครับ จัดเต็มนะครับ ช่วยในเรื่องของการนะครับ เร่งการแตกยอดนะครับ เร่งการแตกใบนะครับ อย่างนี้เลยอย่างต้นนี้เลยเห็นไหมครับอย่างต้นนี้ที่ผมกำลังพ่นอยู่นะครับ ต้นนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเขาเพิ่งฟื้นตัวนะครับจากอะไรดี จากแมลง แล้วก็จากเพี้ยไฟและเพี้ยจักจั่นที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะให้ดูเห็นไหมว่าใบเขาแตกยอดอ่อนมาเต็มเลยนะครับ เนื่องจากผมใช้ปุ๋ยสูตรชุดนี้แหละนะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยทางดินด้วยเนาะโอเคครับมาทีนี้เดี๋ยวเรามา รับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับ ก็ สูตรนี้นะผมจะเรียกมันว่าสูตรชุดทำใบจัดเต็มนะครับ ชุดทำใบจัดเต็มนะครับ มันจะมีด้วยกันอยู่3ตัวนะ หรือ3สูตร แล้วกัน3ตัวดีกว่าผมเรียกว่า3ตัวเนาะ3ตัวปุ๋ย3ปุ๋ย3อย่างแล้วกันเนาะเรียกว่า3อย่างแล้วกันเอามาผสมรวมกันนะครับ จนมันเป็นจนกลายมาเป็นสูตรนี้นะครับที่ผมจะเรียกว่าชุดทำใบจัดเต็มนี่แหละ ก็เดี๋ยวมาดูต้นทุเรียนว่ามันแตกใบอ่อนจริงไหมเห็นไหมว่ามันแตกจริงไหมนะครับ ก็ดูห่างๆก็พอนะครับ เพราะว่าเพิ่งพ่นปุ๋ยไป นะ ก็เนี่ยแตกจริงจากที่เมื่อก่อนใบอ่อนมันเป็นยังไงครับมันจะหงิกมันจะไหม้ใช่ไหมที่ผมเคยทำคลิปว่าทุเรียนใบเหลืองใบไหม้เพราะอะไรนะครับถ้าใครตามผมตลอดนะจะรู้เนาะมันหงิกมันง่ายมันหงิกมันไหม้แบบไหนนะครับเนาะและตอนนี้มันต่างจากตอนนั้นยังไงแล้วโอเค ก็ที่ต้นที่1นะฮะเดี๋ยวทีนี้ผมจะพาไปดูเลยว่า ไอ้ปุ๋ยสูตรเนี้ยนะครับเนาะมันผสมยังไง นะครับผสมยังไงแล้วก็มีอะไรบ้างที่เอามาผสมกัน ตามมาเลยครับผมเตรียมไว้ตรงนู้นละนะตรงนี้ผมแค่ฉีดให้ดูก่อนนะตามมาตรงนี้เลย นี่ครับผมจะเตรียมไว้แล้วนะปุ๋ยเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่3อย่างเนาะ เดี๋ยวผมจะ ผสมให้ดูด้วยนะครับว่าวิธีการผสมอัตรา ใช้ส่วนผสมเนี่ยรวมกันเนี่ยมันใช้อัตราส่วนผสมอย่างละเท่าไรแบบไหนยังไงละกันนะครับ ก็ในการที่จะผสมเนี่ยเราจะใช้น้ำ ทั้งหมด20ลิตรนะครับเวลาผมฉีดพ่นในต้นทุเรียนของผมเนี่ย ประมาณ30กว่าต้นเนี่ยผมจะใช้น้ำ20ลิตร กับน้ำ10ลิตรรวมๆแล้วก็คือน้ำทั้งหมด30ลิตรเองนะฉีดทุกต้นเลยนะทุกต้นเลยนะ ก็เนี่ย ใช้น้ำ20ลิตรต่ออัตราส่วนนะครับ มันจะมีนะผมจะเรียกมันว่าเป็น ปุ๋ยตัวที่1แล้วกันจะเรียกเป็นปุ๋ยแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่ายๆตัวที่1แต่ผมมีอยู่3อย่างนะตัวที่1นะ จะเป็นเรียกมันว่าปุ๋ยเกล็ดนะจะเรียกปุ๋ยชนิดนี้ว่าปุ๋ยเกล็ดนะโดยปุ๋ยเกล็ดเนี่ยผมจะใช้เป็น เขาเรียกอะไร สูตร20 20เนาะมันจะเป็นสูตร20นะครับ ส่วนปุ๋ยเกล็ดเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องอะไรนะเขาบอกเลยเขาจะช่วย ในเรื่องของการ บำรุงนะ ต้นไม้หรือต้นทุเรียนแล้วกันนะทุกส่วนเลยบำรุงทุกส่วนนะเพราะว่ามันเป็นสูตร เขาเรียกคล้ายๆสูตรเสมอ20 20 20นะแต่มันเป็นปุ๋ยเกล็ดเป็นปุ๋ยน้ำนะครับไม่ใช่ปุ๋ยทางดินนะครับ ก็คือบำรุงทุกส่วนเนาะเพิ่ม การเจริญเติบโตนะเพิ่มการเจริญเติบโตหรือเร่งการเจริญเติบโตนั่นแหละเพราะมันบำรุงทุกส่วนนะครับเนาะใช้ได้กับทุกพืชนะ ใช้ได้กับทุกพืชนะไม่จำเป็นว่ากับต้นทุเรียนอย่างเดียวนะครับอันนี้บอกไว้ก่อน อันนี้คือตัวที่1ที่เราจะเอามาใช้นะครับ ตัวที่2ผมจะเรียกมันว่า สาหร่ายทะเล ผมเรียกมันว่าสาหร่ายทะเลแล้วกันเนาะสาหร่ายแล้วกันสาหร่ายทะเลประมาณนั้นนะ ส่วนสาหร่ายทะเลเนี่ยช่วยในเรื่องอะไร ช่วยในเรื่องส่งเสริมการแตกรากนะครับแตกรากนะครับออกดอกติดผลเนาะฟื้นสภาพต้นหลังเก็บเกี่ยวนะครับ แม้แต่ต้นทุเรียนเล็กก็ใช้ได้เราจะมาใช้ในเรื่องของการ ส่งเสริมในเรื่องของการแตกรากนะครับเนาะส่วนต้นทุเรียนที่ผมบอกว่าใช้ได้ไปจนถึงต้นโตเลยเนี่ยมันจะใช้ได้ ด้วยเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการออกดอกติดผลแล้วก็ฟื้นสภาพต้นได้นะครับแต่ว่า เราเอาสูตรนี้มาใช้ด้วยเพราะว่าเราต้องการมาส่งเสริมหรือเอามาเร่งในเรื่องของการแตกรากนะครับอันนี้ช่วยในเรื่องอะไรเมื่อกี้จำได้ไหม อันนี้นะครับปุ๋ยเกล็ดจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มการเจริญเติบโตนะครับ หรือเร่งการเจริญเติบโตแล้วกันให้กับต้นทุเรียนเนี่ย ทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นลำต้นกิ่งใบทุกส่วนนะครับอันนี้นะทุกส่วนนะ ส่วน สลายทะเลเราเอามาช่วยในเรื่องอะไรช่วยในเรื่องเร่งการแตกรากอันนี้เขาไม่ได้บอกว่ามีการเร่งการแตกรากใช่ไหมอันนี้บอกว่าเร่งการแตกรากเนาะติดดอกออกผลฟื้นสภาพต้น ก็คือว่าเราได้กี่อย่างแล้วอันนี้ เร่งการเจริญเติบโตทุกส่วน ลำต้นกิ่งใบ บวกสาหร่ายทะเลแล้วนะ ช่วยในเรื่องของการเร่งการแตกรากนะครับแล้วก็การฟื้นสภาพต้นเนาะฟื้นสภาพต้นยังไงอย่างที่ผมบอกต้นทุเรียนของผมทุกต้นมันเป็นอะไรมาครับก่อนอันนี้มันโดนเพี้ยใช่ไหมโทรมมากเลยเนาะถ้าใครตามผมมาทุกคลิปถ้าย้อนกลับไปดูเนาะคลิป ทำไมทุเรียนใบเหลืองใบไหม้จะรู้เลยว่าต้นทุเรียนผมโทรมมากจริงๆเนาะย้อนไปดูได้นะไม่เชื่อนะกับตอนนี้นะเพิ่งผ่านมาแค่อาทิตย์กว่าๆนะหลังจากที่ผมแก้ไขมัน2ตัวแล้วนะตัวสุดท้าย ผมจะเรียกมันเป็นปุ๋ยน้ำปุ๋ยเคมีน้ำแบบน้ำนะอันนี้จะเป็นแบบน้ำนะอันนี้จะเป็นแบบผง อันนี้จะเป็นแบบน้ำนะครับนะ ไอปุ๋ยเคมีแบบน้ำเนี่ยนะ ตัวนี้นะเขาจะบอกว่า จะช่วย ในเรื่อง การขาดธาตุอาหาร เนาะทั่วๆไปเช่นธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริมอะไรพวกนี้ธาตุอาหารที่มันขาดอยู่อันนี้เขาจะไปเติมเต็มนะผมจะบอกมันเป็นแบบนั้นก็ได้จริงๆมันคือเหล็กมันคือเหล็กนะส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเหล็ก นะเหล็กนะเหล็กที่เอามาใช้ฉีดพ่นต้นไม้นะธาตุเหล็กนะเรียกว่าธาตุเหล็กนะหลักๆมันคือธาตุเหล็กนั่นแหละอันนี้นะ ก็คือว่ามันเอามาช่วยเติมเต็มนะครับเนาะในเรื่องของการ ขาดธาตุรองแล้วกันนะครับแล้วธาตุรองธาตุเสริมนะจากที่เราได้ธาตุหลักไปแล้วนะครับอันนี้มันจะมาช่วยเติมเต็มนะครับมันก็จะครอบคลุมแล้วนะที่ผมใช้อยู่นะ ครอบคลุม ทีนี้มาเดี๋ยวผสมให้ดูว่ามันผสมยังไงใช้ยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนเนาะอันนี้ผมจะเรียกว่ามันเป็นสูตรชุดทำใบจัดเต็มแล้วกันจัดเต็มเลยให้กับต้นทุเรียนของเรานะที่ท่านผู้ชมเห็นต้นเมื่อกี้เห็นไหม ใบเนี่ยเริ่มมาเต็มเลยเมื่อกี้เห็นไหมต้นนี้ก็เหมือนกันนะลองดูดีใบมาเต็มเลยทีนี้ก่อนผสมให้ดูมาดูใบใกล้ๆก่อนท่านผู้ชมมา ว่าใบที่ออกมาใหม่เป็นยังไง นี่ใบชุดใหม่ ที่เริ่มกลางเห็นไหม เป็นยังไงครับ จากก่อนหน้านี้ถ้าท่านผู้ชมเคยตามผมมานะจะเห็นเลยว่ามันใบมันไม่สวยแบบนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้ถูกไหมครับ เนาะไม่ได้สวยไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับเนาะ เห็นไหมดูอีกสักใบหนึ่งนี่ ใบที่ออกมาใหม่ๆนะต้องดูใบที่ออกมาใหม่ๆนะ เห็นไหม เมื่อก่อนใบไม่ได้สวยแบบนี้จำได้ไหมที่โดนเพี้ยไฟเพี้ยอะไรใบหงิกใบไหม้เต็มไปหมดนะครับเนาะ โอเคนะประมาณนี้แล้วกันไปเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไปมาดูวิธีการผสมเลยผมเชื่อว่าท่านผู้ชมกำลังอยากรู้แล้ว และส่วนผสมผสมยังไงนะครับมา ต้องบอกก่อนนะผมทำคลิปแบบบ้านๆนะบ้านๆนะแบบถ่ายแบบ ตาม จริงๆเลยอะนะใช้จริงใจใช้ยังไงทำอะไรยังไงก็ทำแบบนั้นจริงๆนะครับมันอาจจะใช้เวลาหน่อยนะแต่เป็นประโยชน์แน่นอนนะครับเป็นประโยชน์แน่นอน ผมก็ต้องอธิบายเนาะว่ามันเป็นที่มาที่ไปยังไงหลายๆอย่างนะครับให้ได้ท่านผู้ชมได้เข้าใจเนาะก่อนอื่นเราจะใส่โทษทีครับก่อนอื่นเราจะใส่ปุ๋ยนี้ก่อนปุ๋ยเกล็ดก่อนปุ๋ยเกล็ดนะสูตร20-20นะ ผมจะใส่มันทั้งหมด เขาเรียกว่า ใช้ปุ๋ยเกล็ดเนี่ย3ช้อนโต๊ะหรือ3ช้อนแกงก็ได้เนาะ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะผมเนี่ยมีช้อนมันเป็นขนาดช้อนแกงนะก็ใส่ลงไป1นะครับ ปุ๋ยเกล็ดนะครับ2 3ช้อนอย่างนี้เลยนะเห็นไหมครับ3ปุ๋ยเกล็ด3ช้อน นะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ เรียบร้อยเสร็จเป็นหนึ่งอย่างจากนั้นทำไงต่อครับคนคนคนก่อนนะทุกครั้งจะต้องคนก่อน เห็นไหมปุ๋ยเกล็ดสีออกจะเป็นสีออก เหลืองๆนะครับ คนให้มันละลายก่อนนะ ทุกครั้งนะไม่ว่าเราจะผสมยาอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนะ ต้องคนก่อนใส่ลงไปแล้วคนเพื่ออะไรเพื่อให้มันละลายแตกตัวก่อนนะครับเนาะ ให้ปุ๋ยเขาได้ละลายเข้าไปกับน้ำก่อนเรียบร้อย จากนั้นให้มาใส่เป็นปุ๋ยน้ำหรือธาตุเหล็กธาตุอาหารเสริมตัวนี้ผมเรียกว่าธาตุอาหารเสริมครอบคลุมแล้วกันนะครับเนาะ มันจะมีน้ำเป็นสีดำๆตัวนี้เราจะใช้แค่1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน ตะกี้เราใช้3ช้อนโต๊ะนะครับพอเป็นธาตุเหล็กเราจะใช้1ช้อนโต๊ะต่อน้ำแค่20 ลิตรนะครับเนาะ น้ำ20 ลิตรนะ พวกนี้คือปุ๋ยเนาะไม่ได้อันตรายอะไรมากนะครับไม่ต้องมีอะไรปกป้องกันนะครับไม่เหมือนพวกยา นะครับยาเคมีต่างๆ1ช้อนโต๊ะน้ำ20 ลิตร กะเอานะครับโดยประมาณเนี้ย นะครับใส่ลงไป อันนี้จะเป็นสีดำ นี่เป็นเท่าไหร่แล้วครับชนิดที่2แล้วนะ ธาตุเหล็กนะครับจะเป็นขวดแค่นี้นะขวดแค่นี้ก็ หลักร้อยขึ้นไปแล้วนะเนี่ยแค่นี้แต่ว่าขวดแค่นี้รู้ไหมผมใช้ได้ประมาณเกือบ2 เดือนนะ2 เดือนกับ3 เดือนเลยนะใช้กับตากับน้ำประมาณ30 ลิตร โอเคจากนั้นก็คนอีกสีเริ่มจะเปลี่ยนแล้วจากสีเหลืองผสมสีดำนะครับก็จะเริ่มเข้มขึ้น สุดท้ายนะสุดท้ายเราก็จะใส่เป็น นี่เลย นะครับ สาหร่ายทะเลนะครับนะสาหร่ายทะเลนะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของการเร่งการแตกรากแล้วก็ฟื้นสภาพต้นนะฟื้นสภาพต้นจริงไหม ดูจากต้นทุเรียนของผมส่วนเร่งการแตกรากมันจะช่วยต้นทุเรียนโตไวจริงไหมสังเกตต้นทุเรียนของผมเองแล้วกันมันโตไวจริงไหมอันนี้ก็จะใช้แค่1ช้อนโต๊ะเนี่ย1ช้อนโต๊ะนะครับต่อน้ำ20 ลิตรเหมือนกัน แค่นี้เอง1ช้อนโต๊ะนะครับสีดำอันนี้พอใส่ปุ๊บจะดำเข้มเลยทีนี้ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นทำยังไงต่อครับคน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  สามอย่างเลยนะอัตราส่วนผสมครบ3ส่วนเห็นไหมพอเจอสาหร่ายทะเลเข้าไปนี่ดำเข้มเลยนะครับดังนั้นเวลาเราฉีดพ่น ใบทุเรียนไปเนี่ยสังเกตว่าใบเราก็จะมีออกมีน้ำดำๆไหลออกมาตามใบเนาะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอมันแห้ง เสร็จเรียบร้อยปุ๊บสีดำๆมันก็จะหายไปนะครับทีนี้ผมเพิ่มเติมหน่อยเนาะมีท่านผู้ชมหลายๆท่านเนาะเหมือนกับว่าเคยบอกว่าไปหาซื้อต่างๆเหล่านี้ผมเคยแนะนำสาหร่ายทะเลไปแล้วเนาะ กับปุ๋ยเกล็ดอะไปหาซื้อมาตามอินเทอร์เน็ตอะทีนี้ผมต้องบอกก่อนนะท่านผู้ชมนะครับ เวลาเราหาซื้อตามออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ตอะ ผมต้องบอกก่อนว่าโอกาสที่จะได้ของแท้หรือของถูกต้องจริงๆอ่ะ มันแทบ จะได้แค่ประมาณ 30% ไม่เกิน 40% ที่จะเจอนะที่จะเจอเป็นของแท้นอกนั้นน่ะ ของก๊อปเขาเรียกว่าของก๊อปของเทียมของปลอมแล้วกันนะในออนไลน์เพราะว่าอะไรราคามันก็บอกอยู่แล้วราคามันถูกกว่าในร้านเกษตรทั่วไปเพิ่งร้านเกษตรทั่วไปเนี่ย ราคาก็จะสูงนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้สูงแพงมากหรอกนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเขารับมาโดยตรงจากบริษัทตรงๆแต่พวกของที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ต เราไม่รู้เลยเขาไปเอามาจากไหนทำอะไรยังไงแล้วเอามาก๊อปเอามาเนี่ยมันเลยทำให้ราคามันถูกกว่ากันได้มากมายนะ ท่านผู้ชมมาชอบของราคาถูกเข้าใจนะครับเข้าใจนะแต่เมื่อใช้ไปแล้วทำไมบอกไม่เห็นจะเป็นเหมือน คนที่เขาแนะนำมาเลย นะ ท่านผู้ชมต้องซื้อจากร้านเกษตรนะหรือเป็นไปได้หาซื้อตามคนที่เขาแนะนำหรือ ร้านที่เขาไปซื้อมาคนแนะนำเขาแนะนำมาซื้อมาต้องไปซื้ออย่างนั้นนะถึงจะได้ผลจริงๆแต่ถ้าเกิดไปซื้อตามพวกออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ยโอกาสที่จะเจอของไม่ดีอ่ะ มันก็สูงเกินกว่า 60-70% เลยที่จะเจอนะที่ไม่ใช่ของจริงอันนี้ผมก็บอกไว้ก่อนนะบางคนแบบซื้อมาใช้แล้วไม่ได้ผลเลยไม่ได้อะไรเลยลองนึกดีๆว่าเราสั่งมาจากทางออนไลน์ไหมแล้วมันน่าเชื่อถือไหมเพจนั้น นะทุกวันนี้ เนาะ การหลอกลวงเยอะแยะมากมายนะครับโอเค ก็เรียบร้อยผสมเข้ากันแล้วสิ่งสุดท้ายขาดไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ปุ๋ย นั่นคือ นี่ ผมจะเรียกมันว่า อะไรอะ ที่ช้อนตักผมตกไปไหนแล้วไม่รู้นะผมเรียกมันว่าสารจับใบต้องใส่ด้วยสารจับใบ ก็คือใส่ไปแค่นิดเดียวประมาณ 3-5 หยด 3-5 หยด 5 หยดก็ได้5 หยดน้ำ20 ลิตร 5 หยดไปนะอันนี้5 หยดนะอันนี้ผมใส่ให้ดูเลยก็ได้ ดูนะ5 หยดผมทำช้อนตวงตกแต่ว่ากะเอา1เห็นไหมครับ2 3 4แค่นี้ จบนะครับเรียบร้อยแล้วก็คนอีกทีนึง เรียบร้อยแล้วครับทีนี้มาดูกันว่ามันเป็นยังไงหน้าตาของมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เมื่อเราใส่สารจับใบอะไรทั้งอย่างทีนี้ก็เสร็จแล้วนะสูตรปุ๋ยชุดทำใบจัดเต็มนะที่ผมใช้กับต้นทุเรียนของผมนะครับจากนั้นเราก็เอาไปใส่ถังพ่นที่ผมฉีดเหมือนตอนแรก ฉีดพ่นได้เลยนะครับทีนี้นะถ้าเกิดท่านผู้ชมแบบโทษทีครับแบบ อยากจะใช้พวก ยานะครับเนาะป้องกันแมลงนะหรือเชื้อราก็ผสมร่วมไปได้เลยนะครับเนาะผสมร่วมไม่ได้เลยเหมือนกันนะใส่ตามไม่ได้เลยนะแล้วคนใส่ตามแล้วคนได้เลยนะทีนี้ผมยังไม่ได้ใส่เนาะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยผมตื่นนอนมาผมเลยอยากจะทำคลิปเนาะอยากจะทำคลิปการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบก่อนผมเลยมา เนาะ ทำคลิปปุ๋ยทางใบก่อนแล้วก็จะฉีดพ่นตอนเช้านี่แหละนะหลังจากจบคลิปนะครับโอเคครับก็น่าจะประมาณนี้ทีนี้มาดูต้นทุเรียนอีกสักหน่อยหนึ่งมา ว่ามันแตกใบใหม่จริงไหมเนาะเห็นไหมใบใหม่ๆออกมาผมว่ามันสวยนะมันสวยนะ มาดูต้นนี้ต้นเล็กก็ได้มาต้นเล็กเนี่ย ต้นเล็กนี่ก็เพิ่งฟื้นนะครับเนาะเพิ่งฟื้น ดูใบ มันก็เนี่ยเพิ่งฟื้นเนาะลองดู ใบ เห็นไหม มันก็โอเคขึ้นเห็นไหมครับจากที่ตอนหน้าก่อนหน้านี้มันแย่มากนะ โอเคนะครับใบกำลังกลาง นะพอสูตรนี้ต้นนี้สักต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็จะอายุประมาณเข้า เกือบ เท่าไหร่2 ปีกว่าแล้วมาดูเนี่ยมาดูใบมันเห็นไหมใบอ่อนที่มันออกมามันจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับเนาะ ก็แสดงว่าฟื้นแล้วนะไม่มีใบเหลืองใบไหม้แล้วนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับคลิปชุดทำใบจัดเต็ม มันใบดีขึ้นจริงๆนะเนี่ยให้ดูสักหน่อยนึง เนี่ย ใบใหม่ จากที่ใบชุดเก่าเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนี้เห็นไหม โดนที่โดนเพี้ยไฟเพี้ยยักษ์จันเห็นไหม ตอนนี้มันฟื้นแล้วเนี่ยเห็นไหมดูใบที่กลางมาใหม่เป็นหางดาบดูดิ เนี่ยเริ่มกลางเห็นไหมดู เป็นไงหางดาบยืดยาวแค่ไหนนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมก็จะไปพ่นนะครับพ่นเนาะแต่กี้ท่านผู้ชมเห็นแล้วเนาะว่าสูตรชุดทำใบจัดเต็มมันมีอะไรบ้างนะถ้าใครยังดูไม่ทันหรือไม่เห็นปุ๋ยอะไรยังไงก็ทักมาสอบถามได้นะครับยินดีตอบ นะครับว่ามันคือ สูตรอะไรยังไงยี่ห้ออะไรนะครับเนาะสงสัยยังไงทักมาสอบถามพูดคุยกันได้หรือ คอมเมนต์สอบถามได้นะครับหรือจะทัก อยากเห็นรูปเนี่ยก็ต้องไปที่เพจ Facebook นะผมจะทำเพจ Facebook ไว้สำหรับให้ท่านผู้ชมที่อยากจะส่งรูปภาพหรืออยากจะถามข้อความอะไรต่างๆส่วนตัวเนี่ยอยู่ก็ลองเข้าไปตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับเนาะก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะถ้าเป็นประโยชน์อีกสักครั้งนึงกดไลค์นะครับเนาะ กดแชร์มันออกไปนะให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้ลองนำไปใช้กันแล้วก็ เข้ามาพูดคุยกันนะว่าท่านผู้ชมเนี่ยเคยใช้สูตรเหล่านี้ไหมถ้าใช้แล้วมันได้ผลไหมถ้าไม่ได้ผลลองตอบผมทีว่าท่านผู้ชมซื้อมาจากแหล่งไหนยังไงแล้วกันนะครับโอเคครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ลองติดตามให้ดีแต่ถ้าเกิดคลิปนี้ผมอาจจะไปทำให้ใหม่แบบละเอียดละเอียดเลยแล้วกันนะแต่คลิปนี้คือมาแนะนำก่อนว่าผมใช้แบบนี้จริงๆผสมให้เห็นจริงๆใช้จริงๆมีตัวยาตัวปุ๋ยแบบนี้จริงๆนะคลิปนี้คือทำให้เห็นภาพรวมก่อนถ้าเอาละเอียดละเอียดเดี๋ยวผมจะเจาะจงยี่ห้อเนาะ อะไรแบบละเอียดให้เลยเนาะแล้วก็ฉีดพ่นเลยอย่างนั้นกันเอาไว้คลิป ก่อนต่อไปแล้วกันเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจช่วยกดถูกใจด้วยนะครับ